สวัสดี เอฟ ซี แฟนผีไร้ขนทุกคนด้วยนะครับ หลังจากเมื่อค่ำคืนนี้ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวมากๆ โดยการไล่ถล่มสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าไป สาม ประตูต่อศูนย์เก็บ สาม คะแนนมาได้แบบสวยงาม พร้อมลดช่องว่างของคะแนนกับพื้นที่ top four เหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้น แม้ว่าครึ่งชั่วโมงแรกของเกมแมนยูแทบจะบุกไม่ขึ้น แต่สุดท้ายก็ได้ สี่ ประสานในแนวรุกทั้งบรูโน่ กรีนวูด แรดฟอร์ดและมักซิยาลช่วยกันปั่นป่วนเกมรับของวิลล่าจนเป็นที่มาของประตูแรกสำเร็จคลิปนี้พี่โอเลยจะพาไปดูประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมกันสักหน่อยครับ น้องไม้เขียวกำลังเฟี้ยวสุดๆ ต้องบอกว่าตอนนี้ชื่อของเมสันกรีนวูดคงทำให้กองหลังทีมอื่นอยู่ไม่เป็นสุขกันแล้ว เพราะเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีกำลังบอกทุกคนว่าผมไม่เล็กนะครับ โดยฝีเท้าอันจัดจ้านเกินอายุ มีทั้งความเร็วทักษะในการเลี้ยงบอล รวมไปถึงการจบสกอร์ที่เด็ดขาดทั้งซ้ายและขวา จนยากที่กองหลังจะคาดเดาได้ เมื่อคืนนี้เขาโชว์ให้เห็นถึงความรวดเร็วในการเล่นเกมรุก โดยเฉพาะในจังหวะสวนกลับ และยังแสดงศักยภาพในการยิงประตูที่เฉียบคม จากการซัดด้วยเท้าขวาเต็มข้อบริเวณกรอบเขตโทษจนบอลพุ่งแรงชนิดที่เปเป้เรน่าได้แต่ยืนมองเท่านั้น และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมโอเลกุน่าโซชาจึงส่งกรีนวูดลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหนึ่งประตูที่กรีนวูดยิงได้ทำให้เขากลายเป็นนักเตะดาวรุ่งคนที่สองที่สามารถยิงประตู สาม เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกในการลงเล่นให้แมนยูด้วยวัย สิบแปด ปี สองร้อยแปดสิบสอง วัน โดยก่อนหน้านั้นคนที่ทำได้ก็คือเวนรูนี่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้า ด้วยวัย สิบเก้า ปีกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัน นอกจากนี้กรีนวูดยังเป็นนักเตะคนที่สี่ที่อายุ สิบแปด ปีหรือน้อยกว่านั้นที่สามารถยิงประตู สาม นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก โดย สาม คนก่อนหน้านี้ได้แก่แดนนี่คาดามาเทียรี่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไมเคิลโอเว่นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด กับ หนึ่งเก้าเก้าแปด และฟรานซิสเจฟเฟอร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ป๊อกโน่ connection กลายเป็นคู่หูแดนกลางที่อันตรายไปแล้วสำหรับพอป็อกบากับบรูโน่เฟอร์นันเดสหลังจากสองคนนี้ประสานงานกันได้อย่างลงตัวภายในเวลาอันรวดเร็ว เพราะนับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกกลับมา restart ก็ช่วยกันทั้งยิงทั้งจ่ายให้แมนยูอย่างต่อเนื่อง เมื่อคืนนี้ป๊อกโน่ก็แสดงถึง connection ที่เหนือชั้นในจังหวะเตะมุม โดยบรูโน่บรรจงเปิดบอลให้ป็อกบาที่ยืนอยู่บริเวณนอกกรอบเขตโทษ ก่อนที่กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสจะปั่นโค้งๆส่งบอลซุกก้นตะข่ายเข้าไปเป็นประตูที่สามและยังเป็นประตูแรกของป็อกบานับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า ซึ่งถ้าหากทั้งคู่ยังรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ การคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของแมนยูคงจะสำเร็จอย่างแน่นอน ทำลายสถิติอีกแล้วชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่าเมื่อคืนนี้นอกจาก สาม คะแนนที่ทำได้ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นถึง สิบเจ็ด นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ และยังสร้างสถิติใหม่ได้อีกด้วย โดยที่แมนยูกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่สามารถเก็บชัยชนะ สี่ เกมติดต่อกันพร้อมกับยิงประตูคู่แข่งได้อย่างน้อย สาม ลูก ซึ่งทีมสุดท้ายที่เคยทำได้ในเกมลีกสูงสุดก็คือหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อเดือนตุลาคมปี หนึ่ เก้าแปดเจ็ด แถมพวกเขายังมีโอกาสจะเพิ่มสถิติได้อีกถ้านัดต่อไปยังไล่ถล่มเซาท์แฮมป์ตันได้ถึง สาม ประตู บอกเลยว่าโปรแกรมอีก สี่ นัดที่เหลือในพรีเมียร์ลีกถ้าน้าลูกอมและลูกทีมยังรักษามาตรฐานได้แบบนี้ พวกเราแฟนบอลเรดอาร์มี่คงมีหวังได้เห็นทีมรักกลับไปเล่นในฟุตบอลยุโรปถ้วยใบใหญ่สุดอีกครั้งอย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และขอฝากเพจแฟนผีไร้ขนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ